การเมืองการปกครองไทยสมัยประชาธิปไตยภายใต้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่งผลถึงภาพลักษณ์ทางการเมืองที่ถูกขับไล่จากกลุ่มกปปสเพราะมีความสัมพันธ์เครือญาติกับพันตำรวจโททักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเสนอชื่อจากพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่นำไปสู่การขับไล่ระบอบทักษิณ สมาชิกพรรคเพื่อไทยจำนวน สามร้อยสิบสอง คน เสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลและกลุ่มกปส การประกาศยุบสภาในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สะท้อนถึงการแก้ปัญหาที่ไม่ส่งผลให้ความขัดแย้งลดลง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เชิญตัวแทน เจ็ด ฝ่ายประกอบด้วย รัฐบาลรักษาการ วุฒิสภาพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปไตยกะ ปะปะ วันเสาร์ และนปช หาทางออกการเมือง ภายใต้โจทย์ ห้า ข้อคือ หนึ่ง การปฏิรูปจะทำอย่างไร สอง รัฐบาลรักษาการหรือเฉพาะการได้มาอย่างไร สาม ควรมีประชามติหรือไม่ สี่ การสร้างบรรยากาศเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งควรทำอย่างไร ห้า ขอให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมเพื่อสถานการณ์รัฐประหารกับประชาธิปไตย หนึ่ง ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองของประเทศ สอง ความไร้เสถียรภาพของรัฐบาล สาม ความเป็นสถาบันทหารที่เหนือกว่ารัฐบาลพลเรือน สี่ ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับทหาร ห้า ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มอำนาจคณะรัฐประหารทหารในวัฒนธรรมการเมือง หนึ่ง วัฒนธรรมแบบอำนาจนิยมคือเกี่ยวกับทัศนคติความเชื่ออยู่ที่เชื่อเอาว่าอำนาจปกครอง มาจากการรวมศูนย์อำนาจที่ผู้นำเพียงคนเดียว เช่น การปกครองแบบบาคอมมิวนิสต์ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ รัฐบาลเผด็จการ สอง วัฒนธรรมแบบประชาธิปไตย คือทัศนคติ ความเชื่อที่เชื่อว่าอำนาจการปกครองเป็นของประชาชนและต้องมาจากประชาชนด้วย กระบวนการทางการเมืองที่ชอบธรรม อำนาจรัฐบาลชั่วคราว อำนาจของนายกรัฐมนตรี กฎอัยการศึก คือคำสั่งของทหารที่ประกาศใช้ในประเทศเพื่อควบคุมสถานการณ์พิเศษ โดยมีต้นแบบมาจากประเทศฝรั่งเศส บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับการเมือง โดยกฎอัยการศึกที่พลเอกประยุทธ์ได้บังคับใช้ ห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ห้ามชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญถาวร เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดหลักการที่จำเป็นต่อระบบการเมืองไว้ดังนี้ หนึ่ง สภาคู่ ประกอบด้วย สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สอง พรรคการเมืองเสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกไม่เกิน สาม คน สาม กำหนดให้มีหมวดปฏิรูปประเทศเป็นการเฉพาะแต่ละด้าน การมีส่วนร่วมทางการเมือง ประชาชน พรรคการเมืองและการเลือกตั้ง การกำหนดนโยบายสาธารณะ ขึ้นนออยู่กับตัวแปร สาม ประการ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางสังคม คือระดับการศึกษา อาชีพ อายุเชื้อชาติเพศ สอง จิตวิทยาคือ การที่มนุษย์จะมีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อนอสนองความต้องการ สาม สิ่งแวดล้อมทางการเมือง คือการตัดสินใจ เข้าร่วม เช่น การเลือกตั้ง การสื่อสารการเมืองของพลเอกประยุทธ์ กลยุทธ์รักษาอำนาจทางการเมือง หนึ่ง กำหนดเพลงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ สอง กำหนดให้มีการออกกำลังกายและเล่นกีฬาทุกวันพุธ สาม กำหนดออกรายการทางสถานีโทรทัศน์ทุกวันศุกร์ สี่ กำหนดวาทกรรมทางการเมือง ห้า กำหนดออกเยี่ยมประชาชนต่างจังหวัด การเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เส้นทางสู่ประชาธิปไตย การกำหนดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สะท้อนถึงเงื่อนไขที่นำไปสู่เส้นทางการเลือกตั้งหลายประการดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขด้านระยะเวลากลายเป็นสุญญากาศของอุดมการณ์ทางการเมือง สอง เงื่อนไขด้านกฎหมายการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติ สาม เงื่อนไขด้านพรรคการเมืองและนักการเมือง สี่ เงื่อนไขด้านระบบการเลือกตั้งแบบบัตรจัดสรรปันส่วน ห้า เงื่อนไขด้านกลุ่มคนรุ่นใหม่ เกมชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคพลังประชารัฐเสนอ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคเพื่อไทยเสนอ นางสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ พรรคอนาคตใหม่เสนอ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี